สวัสดีครับ คอบาสเกตบอล NBA ทุกท่าน พบกับเรา King James Channel ที่จะมาวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกวันทุกคู่ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของช่อง King James Channel แล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 21 มกราคม 2564 มีบาสเกตบอล NBA แข่งขันกันถึง 10 คู่ แต่ที่จะมาวิเคราะห์กันวันนี้ จะมาวิเคราะห์เพียง 4 คู่เน้นๆเท่านั้นครับ และนี่คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดของพรุ่งนี้ครับ เริ่มกันที่คู่แรก Cleveland Cavaliers พบ Brooklyn Nets เริ่มจากเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers ซีซั่นนี้ผลงานไม่แย่นัก ชนะ 6 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 7 ของฝั่งตะวันออก ผลงานล่าสุดชนะทีมพลังคึกอย่าง New York Knicks ไป 106-103 โดยฟอร์มร้อนแรงของอังเดร ดัมมอนด์ที่กดไปถึง 33 แต้ม 23 รีบาวด์ มีข่าวว่าจะโดนเทรดออก ก็เลยระเบิดฟอร์มเลยครับ แต่เกมนี้ผู้เล่นของคลีฟแลนด์บาดเจ็บค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าทีมพิการเกือบยกทีมเลยทีเดียว โดยเกมนี้อาจจะได้เห็นผู้เล่นที่เซ็นมาใหม่ อย่างจาเรต อาเลน และทอร์เรนซ์ ปรินซ์ ซึ่งอาจได้เดบิวต์ลงเล่นจากเทรดบรรลือโลกที่ผ่านมา ที่เป็น Talk of the Town ในหลายวันมานี้ โดยทีมที่จะเจอกันในวันนี้ก็คือทีมเก่าอย่าง Brooklyn Nets นั่นเองครับ มาต่อกันที่โคตรมหา Big Three สุดอินดี้ Brooklyn Nets ในซีซั่นนี้ผลงานค่อนข้างดี ชนะ 9 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 5 ของฝั่งตะวันออก นอกจากเควิน ดูแรนต์และเจมส์ ฮาร์เดนที่ผลงานโดดเด่นแล้ว มือปืน 3 แต้มของทีมโจ แฮร์ริส ก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ ซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวยิ่งเล่นง่ายกว่าเดิม เมื่อมี KD กับไครีเออร์วิงแกมีพื้นที่ว่างให้ยิง 3 เนี่ยเยอะมากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วมาก ถึงแม้ไครีเออร์วิงจะไม่ได้ลงเล่น แต่ได้ KD แบกทีม บวกกับพี่เขาเพิ่งมาเข้าทีม ผลงานเลยดีต่อเนื่อง ตอนนี้ชนะ 4 เกมติด Big Three หน้าใหม่ของทีมอย่างเจมส์ฮาร์เดนก็ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องตั้งแต่ย้ายมาเนส ยิ่งถ้าไครีเออร์วิงกลับมาเนี่ย แล้วสามารถเล่นด้วยกันได้อย่างลงตัวไม่มีติดขัด ทีมนี้จะเป็นอีกเต็งแชมป์แน่นอนครับ สนุกแน่ซีซั่นนี้ เกมนี้มองว่าบรุกลินเนสเป็นต่อสุดๆ ทั้งอภิมหา Big Three ทั้ง 3 คน และวงนอกที่เด่นกว่าชัดเจน ถึงแม้ว่าวงในของคลีฟแลนด์จะโดดเด่นและร้อนแรงก็ไม่อาจจะต้านทาน Big Three ไหว ถ้าได้ไครีเออร์วิงกลับมาน่าจะสนุกครับ โดยส่วนตัวมองว่าตัวทำคะแนนของบรุกลินเนสมีมิติในการทำแต้มมากกว่า ทำคะแนนได้หลากหลายมากกว่า น่าจะเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นครับผม มาต่อกันที่คู่ถัดไป Atlanta Hawks พบ Detroit Pistons เริ่มจากเจ้าบ้าน Atlanta Hawks ผลงานยังไม่คงที่ชนะ 6 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 8 ของฝั่งตะวันออก ผลงานล่าสุดชนะ Minnesota Timberwolves ไป 108-97 ปีนี้อดีตตัวทำคะแนนหลักอย่างเทรยังที่ฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มโคตรโหด ยิงเป็นลง มาปีนี้ยังงัดฟอร์มเก่งจากฤดูกาลที่แล้วไม่ค่อยออก ยังดีที่ได้เพื่อนร่วมทีมอย่างดีอังเดฮันเตอร์และคลินต์คาเปล่ามาช่วยทีม แต่เกมนี้อาจจะขาดผู้เล่นตัวเก่งที่กล่าวไปข้างต้นอย่างเทรยังและดีอังเดฮันเตอร์เนื่องจากอาการบาดเจ็บตัวทำคะแนนหายไปเลยนะครับเนี่ย ต่อด้วยคู่แข่งอย่าง Detroit Pistons ผลงานเรียกว่าย่ำแย่ ชนะ 3 แพ้ 10 อยู่อันดับบ๊วยของตารางฝั่งตะวันออก ผลงานล่าสุดแพ้ไมอามี่ฮีท 113-107 โดยในปีนี้เป็นปีทองของเจเรมี่แกรนท์โดยแท้จริง เกมล่าสุดกดไปถึง 27 แต้ม และทีมได้อดีต MVP อย่างเดริกโรสที่ปีนี้ฟอร์มค่อนข้างดีมาช่วยอีกแรง โดยเกมนี้มองว่า Detroit Pistons ต้องเน้นสุดๆ ซึ่ง Atlanta Hawks ขาดตัวทำคะแนนหลักทั้งสองคน ยังไงเกมนี้ก็ต้องชนะให้ได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมสวน ผมขอเชียร์ Detroit Pistons ครับ และต่อด้วยคู่ที่ 3 ที่จะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ Minnesota Timberwolves พบ Orlando Magic เริ่มจากเจ้าบ้าน Minnesota Timberwolves ผลงานค่อนข้างน่าผิดหวัง ชนะ 3 แพ้ 9 อยู่อันดับสุดท้ายของตารางของฝั่งตะวันตก ผลงานล่าสุดแพ้ Atlanta Hawks 108-97 ในปีนี้ทีมเสียผู้เล่นตัวหลักอย่างแอนดรูว์ วิกกินส์ โดยได้ D'Angelo Russell จาก Golden State Warriors มาแทน ซึ่งก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดี แต่แบกทีมไม่ไหว เนื่องจากเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมอย่างคาร์ล แอนโทนี ทาวน์ส และกาจ่ายอย่างริกกี้ รูบิโอติดโควิด-19 Orlando Magic ผลงานถือว่ายังไม่ลงตัว ชนะ 6 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 9 ของฝั่งตะวันออก และแพ้ติดกันถึง 6 เกม เกมล่าสุดแพ้นิวยอร์กนิกส์ด้วยสกอร์ 91-84 ย้อนกลับไปก็เพิ่งแพ้บรูคลินเนตส์สงสัยจะไม่ชอบเมืองนิวยอร์กซิตี้ เกมนี้มองว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ Minnesota Timberwolves ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ ด้วยฟอร์มของ D'Angelo Russell ที่กำลังดีอย่างต่อเนื่อง และด้วยตัวทำคะแนนมีหลากหลายมากกว่า Orlando Magic เกมนี้ขอเชียร์ Minnesota Timberwolves ครับ และคู่สุดท้ายที่จะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ Portland Trail Blazers พบ Memphis Grizzlies เริ่มจากเจ้าบ้าน Trail Blazers ผลงานถือว่าค่อนข้างดี ชนะ 8 แพ้ 6 อยู่อันดับ 6 ของฝั่งตะวันตก เกมล่าสุดแพ้ San Antonio Spurs มาแบบงงๆ ด้วยสกอร์ 125-104 โดยออลสตาร์อย่างเดเมียน ลิลลาร์ดกดไปถึง 35 คะแนน แต่ขาดคู่หูอย่าง CJ แมคคอลัมเนื่องจากอาการบาดเจ็บ และในเกมนี้ก็ยังขาดตัวทำคะแนน และคู่หูอย่าง CJ แมคคอลัม และจูซัฟ โนคิช เนื่องจากอาการบาดเจ็บเช่นกันครับ กลับมาที่เมมฟิส กริซลี่ ผลงานถือว่าน่าพอใจ ชนะ 7 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 8 ของฝั่งตะวันตก เกมล่าสุดชนะฟีนิกซ์ซันแบบสุดมัน 108-104 ก่อนหน้านี้ที่ทีมขาดตัวทำคะแนนหลักอย่างจามอแรนต์เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ผลงานที่ทีมทำได้กลับดีเกินคาด โดยตอนนี้ได้จามอแรนต์กลับมาจากอาการบาดเจ็บ ยิ่งทำให้เมมฟิส กริซลี่คึกยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้ทีมชนะติดต่อกันถึง 5 เกมติด เกมนี้มองว่าถึงแม้พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์จะมีสตาร์ดังอย่างเดเมียน ลิลลาร์ดแต่ขาดคู่หูที่ช่วยทำคะแนนด้วยกันมาตลอดอย่าง CJ แมคคอลัมเลยคิดว่าจะทำให้มิติเกมบุกนั้นหายไปนิดหน่อย ซึ่งเมมฟิส กริซลี่หลังจากได้ตัวจามอแรนต์กลับมาจากอาการบาดเจ็บ และทัพสำรองของเมมฟิสก็ดูจะเหนือกว่าเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมขอเชียร์เมมฟิส กริซลี่ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยครับ ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ